มึงเคยเจอลูกน้องที่แบบค่ะค่ะที่พูดถึงนี่คือกูคิดว่ามันเข้าใจนะค่ะเข้าใจเปล่ามึงเข้าใจผิดทั้งหมดปัญหาคือเราไม่รู้เลยว่าไอ้ลูกน้องเราเนี่ยค่ะค่ะค่ะที่แปลว่าเข้าใจหรือค่ะที่แปลว่าได้ยินกูก็ไม่รู้เหมือนกันวิธีรับมือของกูคือว่าหลายๆครั้งเวลากูประชุมแล้วก็บอกว่าเข้าใจไหมเข้าใจค่ะคำถามแรกที่กูจะบอกคือว่า ไหน น้องรักช่วย recap หน่อยสิคะว่าหนูเข้าใจว่าอะไรบ้าง แดกไปเลยค่ะมึงถ้าเขาพูดไม่ได้แล้วตอบค่ะกล้วยทอดแล้วเพราะเขาไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไร confirm หรือยังว่าค่ะแปลว่าอะไรเพราะไม่งั้นนะมึงอ่านลูกน้องไม่ขาดว่าหน้ามันงงไหมแล้วหลังจากนั้นเราต้องตามเช็คอันแรกนะเว้ยคือการที่เราให้เขา recap ในที่ประชุมอันที่สองคือมี milestone สั้นๆสั้นที่เรียกได้ว่าเย็นนี้เกิดอะไรขึ้นเช่นเราสั่งงานไปแล้วบอกค่ะเรารู้แล้วว่าสั้นที่สุดสมมุติเราสั่งการว่าวันอังคารต้องได้อะไรวันอังคารนั้นตามไปดูหรือยังถ้าวันอังคารนั้นไม่เกิดขึ้นแปลว่าไอ้สิ่งที่มัน commit ทั้งหมดแม่งไม่มีจริง milestone อย่ายาวอย่าทิ้งให้ไอ้เด็กคนนี้มันอยู่นานแบบ15วันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ไม่มึงต้องกำหนด milestone สั้นๆเพื่อไปย้ำเตือนว่ามึงเข้าใจจริงไหมแล้วถ้าไม่เข้าใจจะได้รีบเข้าไปอุ้มเขาถูกแต่ถ้ามึงทิ้งเขาไว้เพราะมึงไว้ใจเขาเกินไปสุดท้ายความไว้ใจก็จะทำร้ายพวกมึงกูเตือนเลยเพราะกูอะเจ็บมาเยอะ